ฮะ เพลิงทองคำหยุดชะงักอย่างนั้นเหรอ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เพลิงทองคำทำลายล้าง ถูกเพลิงอัศนีสีดำแปลกๆนั่นต่อต้านไว้ มันไม่สามารถสู้ได้เลย เจ้าหมอนั่น มีพลังที่น่ากลัวถึงขนาดไหนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมพวกเราไม่เห็นอะไรบนจออีกเลยล่ะ ท่านเจ้าสำนัก ค่ายกลสอดส่องที่อยู่รอบๆสองคนนั้น ได้ถูกพลังงานอะไรบางอย่างแทรกแซงทำให้พวกเราไม่สามารถดูการต่อสู้ของพวกเขาระยะใกล้ได้ ส่วนค่ายกลสอดส่อง อันที่ใกล้ที่สุดที่ยังทำงานอยู่ก็ห่างออกไปต้อง5 ไมล์แน่ ว่าไงนะ นี่อย่าบอกนะว่า แค่คลื่นพลังจากการปะทะกันของพวกเขาก็เพียงพอที่ทำให้ค่ายกลสอดส่องนั้นเสียหาย แม้แต่พวกเราเองยังทำแบบนั้นไม่ได้เลย นี่มันแย่แล้ว แย่แน่ๆ จริงๆด้วย พลังของข้าตอนนี้ข้าไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างเต็มที่ พลังของมันก้าวข้ามผ่านศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าไปแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ข้าจะต้องทนให้ได้ เพราะงั้นต่อไปไอ้เจ้าเด็กเมื่อวานซืน แกจงไปลงนรกซะเถอะ ฮะเฮ้ย ยา เฮ้ยเอานี่ไปกิน เป็นไปได้ไง เราต้องตายแน่ๆ ฮะศิษย์น้อง <laughs> กรงเล็บมังกรกำราบ ฮะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว นี่มันหมายความว่ายังไงกันท่านเจ้าตำหนักเฮยเหลิน มันหมดเวลาแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ เจ้าเด็กน้อยตอนนี้ผลลัพธ์มันก็ออกมาชัดเจนแล้วเรื่องเวลามันจะไปสำคัญอะไรอีกล่ะ การประชันมังกรคู่นั้นมีกฎของมันอยู่ จนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมรับความพ่ายแพ้หรือว่าถูกจัดการเรียบร้อยอีกฝ่ายหนึ่งถึงจะถือว่าเป็นฝ่ายชนะ เรื่องนี้ท่านน่าจะรู้ชัดเจนมากกว่าข้านี่นา ท่านเจ้าตำหนักทั้งดินแดนตะวันตกกำลังดูพวกเราอยู่ ท่านจะมาพูดไม่ได้หรอกนะว่าต้องทำสิ่งที่ควรทำน่ะ แบบนี้ท่านจะทำลายชื่อเสียงของตำหนักมังกรคู่เอานะ เจ้าเด็กนี่ช่างดื้อรั้นจริงๆ ข้าเข้าใจว่าเขาต้องการหัวของเย่หลินก็จริง แต่ว่าถึงกับใช้การแข่งขันนี่มายั่วยุท้าทายข้าเลยอย่างนั้นเหรอ ความโกรธของโจฟานนั้นมาจากการที่สัตว์วิญญาณของเขาถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ดูเหมือนว่าถ้าข้าไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนมาอธิบายเขาแล้วแล้วก็ ความโกรธของเขานั้นคงจะไม่หายไปง่ายๆ เจ้ายอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็จบการต่อสู้นี้ซะ เฮ้ย ในฐานะที่ข้าเป็นผู้สืบทอดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ มันไม่มีคำว่ายอมแพ้หรอกนะ คนที่แพ้คือคนที่ตายแล้วต่างหาก แล้วข้าจะยอมรับความพ่ายแพ้ง่ายๆได้ไง โจฟานใช้ท่านั้นโจมตีข้าอีกครั้งหนึ่งซิครั้งนี้ข้าจะไม่หลบเจ้าเลย เฮ้ย ไอ้บ้านี่ มันก็เป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นเหมือนกันอีกคนนึงนี่นะ อ๋อ ฮะ เพราะเป็นไปได้ไง เพลิงอัศนีสีดำอันนี้หลุดจากการควบคุมของข้าได้ด้วย แต่นี่มันคืออะไรกันแน่ เจ้าโจฟานช่างบ้าบิ่นจริงๆ เขากล้าทำร้ายคนที่ท่านเจ้าตำหนักปกป้อง ต่อหน้าทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ตอนนี้ทั่วทั้งดินแดนตะวันตกต้องรู้จักเขาแล้วแหละ แล้ววันหนึ่งเขาจะกลายเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในดินแดนตะวันตกเหมือนกัน ตาเท่าไหเหลินไปถึงทันเวลาก็จริง แต่ว่ายังเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ เนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราไม่คาดคิดมาก่อนเลย เพลิงอัศนีนั่นก็ช่างน่าพิศวง มันถึงขนาดทำลายกรงเล็บมังกรของไหเหลินได้เลย พลังของมันช่างน่ากลัวจริงๆ ฮ่ายข้าชักกังวลแล้วสิ ว่าเจ้าเด็กเย่หลินนั่นน่ะเป็นยังไงบ้าง เขาจะยังอยู่หรือว่าเขาตายแล้ว ชิ หมดแรง โอ้ชิงชิว ศิษย์น้องของเจ้าเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ ท่านเจ้าตำหนัก ศิษย์น้องนั้นตอนนี้อาการอยู่ในขั้นโคม่าเลย แต่ว่าเขายังคงหายใจอยู่ อีกไม่นานเขาคงจะฟื้นตัวได้ เจ้าหนุ่มนี่มีพลังแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เขากำราบศัตรูของเขาต่อหน้าต่อตาข้าด้วย เขาคงจะมีอนาคตไกลเลยแหละ เขาเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดในหมู่สัตว์ประหลาดอีกทีหนึ่งข้าไม่อยากจะคิดถึงอนาคตของเขาเลย เชอะขอบ่นหน่อยเถอะ ไอ้เจ้าบ่อนั่นน่ะมันยังหายใจอยู่ และทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของเจ้าแก่นั่น เขาทำลายพลังของเพลิงอัศนีทมิฬเกือบหมดเลย และเหลือเพียงแค่เศษเสี้ยวไปโจมตีเย่หลิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาแก่ที่ว่านั่นน่ะ ยืนเป็นหัวหลักหัวต่ออยู่ตรงนี้นะ อย่าคิดว่าข้าจะไม่ได้ยินเจ้า แม้เจ้าจะบ่นแค่พึมพำก็ตาม เจ้าพูดแบบนี้คิดจะทำให้ข้าดูแย่มากไปกว่านี้อีกอย่างนั้นหรอ เจ้ากับเย่หลินนั้นทั้งคู่ต่างเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ที่หาได้ยากในดินแดนตะวันตก พวกเราไม่อยากเห็นพวกเจ้าทั้งคู่คนใดคนหนึ่งตายไป ถึงแม้ว่าข้าจะมาช่วยเย่หลินครั้งนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันข้าก็คงมาช่วยเจ้าแทน ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าเพลิงอัศนีทมิฬจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ มันถึงขนาดหลุดออกจากการควบคุมของเจ้าตำหนักไฮเหลินเลย ตอนนี้ข้าได้ทำให้เจ้าเด็กเย่หลินนั่นบาดเจ็บสาหัส เท่ากับว่าข้าได้ล้างแค้นให้กับเฉียวเอ๋อแล้ว เอาละ ตอนนี้เวลาในการแข่งขันก็หมดลงแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกรรมการเป็นคนตัดสินผลแพ้ชนะเถอะ พ่อบานโจ เราทำตามคำแนะนำของท่าน เราเอาเจ้าสัตว์วิญญาณตัวนั้นใส่ไปในแหวนของท่านแล้ว อ่ะ เฮ้อถึงกับทำร้ายคนต่อหน้าท่านเจ้าตำหนักไหเหลินเลยเหรอ เจ้าหนู เจ้าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ตำหนักมังกรคู่เลยนะ <laughs> เย้ฮู้ฮู้เจ๋งมาก สนุกจริงๆ เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากเลย ใช่ใช่ใช่เป็นการปะทะกันที่มันสุดๆเลย <laughs> ข้าได้เป็นกรรมการของการประชันมังกรคู่ถึง5 ครั้ง ข้าได้เห็นการปะทะกันของเหล่าลูกศิษย์หลายต่อหลายคน แต่ว่ามีเพียงแค่เจ้าที่ทำให้ข้ารู้สึกว่าเป็นความหวังของดินแดนตะวันตกจริงๆ <laughs> พวกเจ้าทำได้ดีมาก ได้เวลาประกาศผลแพ้ชนะแล้ว ในการต่อสู้ระหว่างสองสำนัก ทั้งสองฝ่ายต่างบาดเจ็บฝ่ายละ1คน เท่ากับว่าผลการต่อสู้รอบนี้ทั้งสองฝ่ายเสมอกัน เดี๋ยวก่อน ฮะ ผลลัพธ์ของการต่อสู้แบบทีมนี้ ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ระหว่างเย่หลินกับโจฟ่าน ถึงแม้ว่าศิษย์น้องจะไม่ค่อยชอบนัก แต่ว่าความพ่ายแพ้ก็คือความพ่ายแพ้ เย่หลินแพ้ให้กับโจฟ่าน เท่ากับว่าสำนักของเราแพ้ให้กับสำนักมารชั่วร้าย โอชิงชิว ความพ่ายแพ้ของการต่อสู้แบบทีมนั้น มีผลกระทบต่อทั้งสำนัก เหล่าผู้อาวุโสของเจ้ายอมรับเรื่องนี้เหรอ <laughs> สำนักของพวกเรานั้นไม่ได้แคร์เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว พวกเราไม่ได้วิ่งไล่ตามชื่อเสียงหรือว่าเกียรติยศศักดิ์ศรี ความพ่ายแพ้ก็คือความพ่ายแพ้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ถ้าเกิดว่าพวกเราพยายามทำให้เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่บิดเบี้ยวนั้น มันเป็นการขัดต่อคำสั่งสอนของสำนัก <sighs> เอาละในเมื่อเป็นอย่างนั้น สำนักที่ได้เป็นที่หนึ่งของใน9สำนักก็คือ เดี๋ยวก่อน <sighs> อะไรอีกล่ะทีนี้ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ว่าพวกเราไม่สามารถยอมรับตำแหน่งที่หนึ่งได้เท่านั้นแหละ ไม่นะ พี่ชายโจ มันเป็นสิ่งที่ท่านสมควรจะได้ เพราะว่าท่านชนะ พี่ชายอู ในเมื่อมันเป็นการต่อสู้ระหว่างทีมแล้วก็ มันก็คือการปะทะระหว่างคน10คนกับคนอีก10คน การต่อสู้ของข้ากับเย่หลินนั้น เป็นการต่อสู้แค่1ต่อ1เท่านั้น ถ้าข้ายังพอมีแรงเหลืออยู่หลังจากการต่อสู้กับเย่หลินแล้วข้าคงจะยอมรับตำแหน่งนั้น แต่ว่า <laughs> ท่านดูสภาพข้าสิ และอีกอย่างหนึ่งลูกศิษย์ของเราคนที่เหลือก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกท่าน การต่อสู้เป็นทีมครั้งนี้พวกเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ใช่คนดีนัก แต่ว่าข้าก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ข้าไม่ยอมรับอะไรที่ข้าไม่ควรจะได้รับหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านยังดึงดันให้ข้ารับตำแหน่งนี้ไปแล้วก็ข้าจะถือว่ามันเป็นการดูถูกเหยียดหยามพวกข้า พี่ชายโจ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ฝึกวิชาสายมาร แต่ว่าท่านเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ <laughs> ข้าไม่ใช่สุภาพบุรุษอะไรหรอกนะ เป็นเพียงแค่วายร้ายที่มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีก็เท่านั้นเอง <laughs> ดีเลย ในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองไม่ได้ยึดติดกับชัยชนะ คำพูดของโจฟานนั้นดูเข้าท่ามากกว่า เช่นนั้นแล้วข้าขอประกาศว่าสำนักที่เที่ยงธรรมขั้นสูงสุดเป็นฝ่ายชนะเพียงเล็กน้อย เย้เฮ้ฮูเยี่ยมเลย <laughs> แม้แต่พวกมารเองก็มีเส้นทางของพวกมัน บางทีช่วงหลังนี้ข้าอาจจะหลุดนอกเส้นทางมากไปหน่อย <laughs> ท่านพี่ชิงเฉิง เขาเพิ่งยอมทิ้งตำแหน่งสูงสุดไป เหล่าผู้ทรงภูมิของพวกเขาน่ะต้องโกรธจัดมากแน่ๆ โอกาสแบบนี้น่ะมันมีได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ บางทีครั้งหน้าของการประชันมังกรคู่ พวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสไต่ขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วก็ได้ เขาเป็นคนแบบนั้นแหละ เขาอ่ะเป็นเหมือนกับแต่ก่อนเลย เฮ้ยเจ้าบ้าโจฟาน ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วก็กลลวงแล้วก็ โจฟานนั้นทำมันนับครั้งไม่ถ้วน แต่ว่าสำนักสวรรค์มายาของเราเพิ่งใช้เล่ห์เหลี่ยมหรืออุบายพวกนั้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าทำไมในท้ายที่สุดแล้ว โจฟานดูกลายเป็นผู้กล้าที่น่าเคารพยกย่องกันล่ะ ในขณะที่สำนักอย่างพวกเราถูกตราหน้าว่าเป็นพวกตีสองหน้าทำไมกัน ฮะ ไอ้เจ้ากรรมการเฒ่านั้น เขาเป็นผู้ตัดสินในการประชันมังกรคู่มาถึง5 ครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาพูดคำพูดประหลาดๆออกมา สำนักที่เที่ยงธรรมขั้นสุด เป็นสำนักที่เป็นฝ่ายชนะ อะไรทำนองนั้น แต่กลับพูดมาด้วยว่าชนะเพียงแค่เด็กน้อยเท่านั้น <laughs> ชัดเจนเลยว่าเขายกยอปอปั้นผู้ฝึกวิชาสายมารอย่างพวกเจ้า ตาเฒ่าเอ้ย ข้าไม่ได้พูดหรอกนะว่าเขาเข้าข้างพวกเจ้าอย่างเต็มที่นะ แต่เจ้าเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเองนะ ทั้งที่เขาพูดจายกย่องไว้หน้าพวกเจ้าแล้ว แต่ว่าเจ้ากลับไม่รู้จักพอเอง <laughs> ไว้หน้าพวกข้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง ถ้าเกิดว่าโจฟานได้เข้ามาอยู่ในตำหนักมังกรคู่แล้ว พวกเราทั้งสองคนก็จะต้องเป็นฝ่ายสอนพวกเขาทั้งคู่ เจ้าเองก็มีส่วนร่วมในการสอนเขาด้วย <laughs> ขอที่เถอะน่า ยังไงแล้วเขาก็เป็นผู้ฝึกวิชาสายมาร คำสอนของข้าคงช่วยสนับสนุนเขาได้เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น คนที่จะเรียนรู้จากข้าได้โดยตรงจริงๆ คงมีแค่เย่หลินเท่านั้น ถึงแม้ว่าครั้งนี้เขาจะแพ้ แต่ว่าถ้าเขาได้รับการอบรมสั่งสอนจากข้าแล้วก็ เขาต้องพุ่งทะยานขึ้นสูงมากแน่ๆ เจ้าอย่าลืมข้อตกลงของเราล่ะ ตาเฒ่า <laughs> แน่นอน พวกเขาทั้งสองคนจะต้องสู้กันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูว่าใครแข็งแกร่งกว่าใครกันแน่ ตกลงตามนั้น <laughs> การประชันมังกรคู่แห่งดินแดนตะวันตกได้ปิดฉากลงแล้ว ต่อไปจะเป็นการคำนวณคะแนนรายบุคคล และก็คะแนนของการต่อสู้แบบทีม เพื่อจัดอันดับตำแหน่งของสำนักต่างๆ รวมถึงอันดับของลูกศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนตะวันตกทั้ง10คนด้วย การคำนวณคะแนนนี้ค่อนข้างใช้เวลา งั้นพวกเจ้าไปพักผ่อนกันก่อนเถอะ เฮ้ยพ่อบ้านโจ นี่เจ้าคิดบ้าอะไรอยู่กันเนี่ย เจ้าชนะการต่อสู้เห็นๆแต่ว่ากลับทิ้งรางวัลไปอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าการเป็นที่หนึ่งในสำนักทั้ง9เนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเพียงใด พี่ชาย เจ้าปล่อยให้สำนักที่เที่ยงธรรมขั้นสุดเป็นฝ่ายชนะโดยที่เจ้าไม่สนใจอะไรเลยแต่ว่าเจ้ารู้ไหมว่ามันทำให้ข้าต้องเจ็บปวดถึงขนาดไหนและสำนักของพวกเราต้องสูญเสียผลประโยชน์ไปมากมายเพียงใด ถ้าเกิดพวกเราชนะการประลองนี้ล่ะก็พวกเราอาจจะเลื่อนขั้นจากสำนักเบื้องล่างมาสู่สำนักส่วนกลางและจากสำนักส่วนกลางไปสู่สำนักขั้นสูงแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปเลยไงเจ้าอยากจะเป็นแบบนั้นเหรอหืม ต้นไม้ที่สูงที่สุดนั้นย่อมโดนลมกรรโชกแรง สำนักมารชั่วร้ายของพวกเรานั้นเป็นเพียงแค่สำนักระดับล่างเล็กๆแล้วจู่ๆจะกลายเป็นสำนักที่อยู่ณจุดสูงสุดอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่คิดว่าแบบนั้นมันอันตรายมากเกินไปเหรอ คนเราควรจะมีความตระหนักตื่นรู้เช่นเดียวกันกับสำนัก การที่พวกเราไร้ซึ่งพลังมาคอยสนับสนุนตำแหน่งนั้นตำแหน่งที่พวกเราได้มามันก็จะค่อยๆพังทลายลง ถ้าเทียบกับผลประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการประชันมังกรคู่ครั้งนี้แล้วข้าไม่อยากให้พวกเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงรวดเร็วมากจนเกินไป ชื่อเสียงตำแหน่งและเกียรติยศก็กลายเป็นตัวถ่วงได้เหมือนกัน ตอนนี้สำนักมารชั่วร้ายของพวกเรายังคงอ่อนแอมากเกินไปและยังไม่สามารถทนรับแรงกดดันจากสำนักต่างๆได้มันจะทำให้พวกเรากลายเป็นเป้าหมายที่ถูกจัดการได้ง่าย โจฟานพูดถูกแล้วพวกเราไม่ควรกลายเป็นสำนักที่อยู่ณจุดสูงสุดไม่งั้นล่ะก็มันจะเสี่ยงอันตรายมากเกินไป <laughs> ผู้ทรงภูมิที่ยิ่งใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยกลับตาบอดแบบนี้ ช่างน่าขายหน้าจริงๆ โจฟานต้องขอบคุณสวรรค์นะที่ครั้งนี้เจ้าเป็นผู้นำของพวกเราในการประชันมังกรคู่ พวกเราไม่ควรหลงในอำนาจเกียรติยศและศักดิ์ศรีมากเกินไปเพราะว่าโทษของมันอาจจะไม่คุ้มกัน ในการประชันมังกรคู่นี้พวกเราทำผลงานได้ดีเลยและมันก็เพียงพอที่จะช่วยสนับสนุนอนาคตของสำนักและช่วยพัฒนาสำนักไปได้อีกนานเลย เพราะในท้ายที่สุดแล้วตำแหน่งที่พวกเราได้นั้นไม่สำคัญ สิ่งที่จำเป็นจริงๆคือการที่พวกเราโฟกัสในการพัฒนาสำนักขึ้นโดยไม่โดนพลังจากภายนอกเข้ามาแทรกแซง มันขึ้นกับการถ่วงดุลระหว่างสำนักต่างๆที่เข้าร่วมการประชันมังกรคู่ครั้งนี้ นั่นน่ะเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะโฟกัสมากที่สุด การที่พวกเราอยู่ในตำแหน่ง top ๆของการประชันมังกรคู่นี้ถือว่าเป็นรางวัลเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น รางวัลที่แท้จริงของพวกเราคือการที่พวกเราได้ผูกมิตรกับสำนักต่างๆในหมู่สำนักระดับกลางสำนักจิตมารติดหนี้บุญคุณพวกเราอยู่และนับว่าเป็นสำนักที่เป็นมิตรกับพวกเราได้ ส่วนสำนักเทพกระบี่ได้กลายเป็นสหายของพวกเราผ่านการต่อสู้ และถือว่าเป็นพวกพ้องที่ดีเลยทีเดียว และสำหรับสำนักระดับสูง ถึงแม้ว่าข้าจะทำให้เย่หลินบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าอู่ชิงชิวนั้นเป็นผู้ชายที่น่าเคารพนับถือ และดูแล้วเป็นคนที่ตีสนิทเข้าถึงได้ง่าย ส่วนสำนักเพลิงโลกันนั้น พวกเราสามารถเข้าไปผูกมิตรกับพวกเขาได้ ว่าไงนะ พ่อบ้านโจ ท่านเกือบฆ่าหยานหมูไปนะ ในการประลองครั้งล่าสุด ท่านลืมไปแล้วเหรอ และพวกเราจะไปตีสนิทกับพวกเขาได้ยังไง ในเมื่อพวกเขาโกรธแค้นพวกเราอยู่ แบบนั้นมันเรียกว่าการตัดสินหนังสือจากปก หรือว่าตัดสินคนจากภายนอก พวกเจ้าเชื่อข้าเถอะว่าพวกเราสามารถผูกมิตรกับสำนักเพลิงโลกันได้